Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me. She got me, she got me, she got me, yeah. Me inside.
มึงเห็นกูบ่
อันแรกเลยเหรอ
อันแรกเลยเออ เออเออ
ไป วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กับคุณที
กูจะมัด
แนะนำตัวหน่อย
ฮะ
แนะนำตัวเนี่ย
เฮ้ยบ้านแม่มดอยู่ไหนวะ
เอากูบอกให้แนะนำตัว
ได้ได้ได้เห็นเห็นหมู่บ้านเห็นหมู่บ้านปะ
เฮ้ย
หมู่บ้านได้หมู่บ้าน
สวัสดีได้ไหม
สวัสดีครับผม ผู้ริมผู้โมเขียว ผมชื่อทีนะครับ
เอากูตก เสียงปะซอยกู
กลัวบ้านกลัวบ้านนี่กลัวบ้านนี่บ่ใช่หรอก
กูตีนอน
เดี๋ยวกลัวบ้านใหญ่แล้วเด้อ
โอ้โคตรสูง
เออเออกลัวบ้านใหญ่
บ้านแม่งยังสูงเลย
กูเอาบ้านใหญ่สุดแล้วเด้อ
เสียงว่าทากูมัน ชื่อช่องผมช่อง
ไฟเตอร์
Fire Chaenl
<laughs> ไฟเยอะ บ่แม่นไฟเตอร์เด้อ
Channel เขียนผิดครับ ที่ขึ้นมาข้างบนยังเดียว
จัก
ไปผมขึ้นมาขึ้นมา
บ่ต้องขึ้นไปดอกเฮ้ยเหี้ยจมน้ำเฮ้ยกูทีนึงกูนะกูทีนึงกูนะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เร็ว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 
น้ำอยู่ไหนเอออยู่ไหนล่ะ
หา มึงก็หันหาเพลง อ๋อกูออกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยก่อนครับ
ช่วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ขึ้นแม่ยังเดี๋ยว เดี๋ยวเห็นซื้อแล้ว
เออ เอาเสื้อ
ไปแล้วครับผม
กูช่วยกูแน่กูช่วย ออกจากหัวอะไร
คุณเลยครับ เพื่อนผมอยู่ในอันตรายครับ
กูไม่เห็นชื่อมึงว่ามึงไม่ได้เขียน
ถ้าประจมน้ำนี่มึงไป
ไม่เห็นเลย
ไปแล้วครับผม ด่วนครับ
เด้
โอ้ย
กูช่วยกูกูช่วยกูกูตรงนั้นน่ะตรงที่มันแตกน่ะ
โอเคครับเดี๋ยวคุณช่วย
บอก
มึงไหนว่าแต่
เออเอาบล็อกมาเอาบล็อกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณนี่นะ
เอาบล็อกมา
เดี๋ยวผม
เอาบล็อกหินมา
ช่วยเพื่อนก่อน เสร็จแล้ว
เชี่ยได้ได้ได้เออบอกเลย
มา มาแล้วครับผม
เออ
ไปเราไปจองบ้านกันครับ บ้านหลังนั้นพอ ขึ้นแม่งหลังคาได้ครับ เอาบ้านหลังไหน
กูจองบ้านปราสาทนี่
เอาเฮ้ยมาตัวไหนวะ
มาของกู
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเรียกขึ้นหลังคา
ที่บ้านไหน
เดี๋ยวกูจองบ้านไว้แล้ว
บ้านปราสาทน่ะ
อืม
กูบ้านไหนแล้วที่มึงขึ้นหลังคาเลยเนี่ย
อืม
อู้ผมต้องสร้างใหม่ครับผมเขาไม่เนาะ
เชี่ยบ้านมึงมีดินเต็มเลย
อยู่ด้วยกัน
เนี่ย
มันกูไม่อยู่ ขออยู่ในเมือง
เดี๋ยวแล้วนะฟีโนซอมบี้เออเนาะกูเป็นอันนี้ กูหิวกูหิว
กูอยู่บ้านนะมึงเด้อหาแกก่อนเฮ็ดที่นอน
เออ
ของใครของมันเลย
อืม
เออ ไปแล้วครับผมไปหาแกะก่อนมัน
ป้าหมอก็ได้ป้าหมอ
รีบหาครับผม เดี๋ยวมันจะเห็น อุ้ยข้าวครับ
เฮ้ยมันมีบ้านเก็บของเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมีบ้านทางเทิงนะแม่บ้านเทิงภูเขา
เอ้ามึงหัวก็เห็นเหรอ
เออแต่ก็เห็น
เอ้ากูก็บอกว่าขึ้นมายังเนน
จ้ะ
เออ
มึงพูดคำหยาบแล้วมึงพูดคำหยาบแล้ว
คุณทีโง่มากครับ เออขอโทษครับคำหยาบ
เด็กเนี่ยใกล้โอ้เนี่ยแกอยู่น่ะ อยู่บ้านเออ
จ้า เดี๋ยวเก็บเข่าอยู่
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตรงเขาเลยเนี่ย ขึ้นมาไหนวะ โอ้ต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมขึ้นไป
เอาเลย
อืม เฮ้ยป้าเมืองโคตรอะไร
ขาคนนี้สัน
เมืองเยอะนะครับเมืองเยอะ
คือมึงแล้วก็ปลูกครับ
แป๊บเดียวเห็นทางแล้ว บ่คือบ่กาม
ปลูก จะไปกดติดตามช่องเกมเมอร์ทีวีนะครับ ไม่ใช่เกมเมอร์ Chaenl
เกมเมอร์ทีวี เฮ้ยมีกับดัก
เสียกบทิ้งให้กู นี่เลยดิ
มันต้องอ้อมขึ้นวะ
อย่าไปตามคุณทีก่อนนะครับ
เห็นแล้วไม่เห็นสิกูบอก
ก่อนจะไปตามคุณที เก็บข้าวกับแครอท แต่ไม่มีอะไรกินครับ เป็นไรวะ ที่เลยวะ
เนี่ย
ไปตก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  ตกนี่อีกเชียว
เออ ขึ้นคนยากไปแต่
โอ้
เห็นอยู่วะ ไม่เห็นอยู่ไหม
กูก็เล่นกากแล้ววะ พอดีผมเล่นไมค์ครับไม่เป็น ไม่เป็นวะ แม่ง ช่วยกูด้วย มาช่วย
นี่ ใกล้ถึงหมู่บ้านละ
ช่วยกูก่อน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ถึงภูเขาแล้วเฮ้ยเห็นบ้านแล้ว ไม่ใช่
แล้วกูจะขึ้นยังไงวะ
ทางอ้อมทางอ้อมมันมีทางอ้อมอยู่
เดี๋ยวกูตก
ไปเต้กูขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ข้างล่างก่อนกูจะหันเบิ่งมึง มึงอยู่ไหนวะ ไม่เห็นชื่อมึง อยู่ไหน มาตอนแรกก่อนมาตรงตอนแรก ช่องฟันขึ้นมาเลย
เว้ยก็เห็นแล้ว
เออ ได้ได้ได้กูจะหันทางมึง
ล้างล้างล้าง
เด้ได้เห็นเห็นละเห็นละ
เออ
เด้เด้เด้
ไป
เด้
บางทีขึ้นไปได้ไงวะ
กูกำลังขุดกำลังชิไปเอาของ
เห็น
บ้านนี้มีของ
เห็นคุณทีไหมครับรุ่นน่ะ โอ้ ยินใกล้ๆครับ แล้วมันเสือกหัวเราะ
เฮ้ย มึงจะมึงมึงจะมึงกู
กูเล่นไปครับไม่เป็น
มึงมึงกูไปเลยมึงกูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกูก่อน
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยอยู่หัวมึงเนี่ยเออมึงขึ้นราคาบ้านขึ้นราคาบ้านแล้วไปมึง เนี่ยราคาบ้าน <laughs> ขึ้นจังไงวะ
งานนี้กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกูทางนี้ก็ได้ เอ้า
นั่นครับ
มึงเบิ่งเบิ่งกูไปเลย ไอ้เหี้ย หาย <laughs> ผมหายตัวได้ครับเฮ้ยมีคนในนี่ เนี่ยของเฮ้ยของพิษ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 
โอ้เหลือไอ้กู
บัวกูตัวไอ้จับ
อ๋อ ตีเลย
เฮ้ยมีออกซิเจนนะเพชรประตูนรกได้เลยนะ
กูก็ขึ้นมาเป็นวะ
กูเรียนหกเคยเรียนมาแล้ว กูมีชื่อก่อนแล้วเนี่ย
ในเมื่อที่ผมทำไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีอันนี้นะ
เนี่ย
เย้กลัวบ้านนี้ละ
มีที่นอนปะ
อำบัว จองแต่จองบ้านมาก่อน
แม่ง ที่ขึ้นยังไง เดี๋ยวทำ
เฮ้ยแต่ทางลงต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดหยัง
ถามเพื่อนผมก่อนนะครับถามเพื่อนก่อน
อ้อมอ้อมอ้อม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้กูเห็นมึงแล้ว
ยังไง
ไม่เห็นบัวน่ะ
<laughs>
ไม่ได้ผีตกใจ
ให้กูขึ้นให้ได้ก่อนนะ
ทางอ้อมไหมอ้อมภูเขาไหมอ้อมภูเขา
ขุดยากเดียว
อ้อมภูเขา กูมาทางอ้อมภูเขาไหม
โอ้น้ำนี่ไปไม่ได้วะเฮ้ยหาของมาต่อดูเลย
ฮะ ไปกูมา
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำลี่ลาไปก่อน
เอ้า
แป๊บ ไปกันเลยครับ